พล่าปลาหมึกนะคะ อยากจะรู้วิธีทำนะคะ หรือเคล็ดลับตามป้าน้องไปนะคะ เดี๋ยวป้าน้องจะสอนให้ค่ะเนี่ยนะคะ ปากมันเนี่ยเอาทิ้ง เนี่ยมันจะมีปาก คมนะคะ เนี่ย ปากมันเอาทิ้ง มันมันคมเนี่ยป้าน้องเก็บทิ้งหมดละ หลงอยู่อันนึง นะคะ แล้วก็ซาวน้ำส้มสายชูหรือเกลือไว้ เนี่ยค่ะ ซาวไว้ลืมไปเลย มัวแต่ไปทำกล้วยบวชชี นิคนะคะ นะคะ เขามีเทคนิค มีดนี่เขาต้องตะแคงค่ะ ตะแคง เห็นไหมคะ นอนมีดลง แล้วก็ เฉือนเข้าไปในเนื้อ เดี๋ยวลวกออกมาแล้วมันจะสวยค่ะ ถ้าเผื่อตั้งอย่างนี้มันไม่สวยนะคะ ก็เดี๋ยวดูเลือกลวกออกมาแล้วมันจะสวยค่ะ อันนี้อาจารย์ ชีวะสอน อาจารย์วิมล แล้วนี้ก็ กลับข้างกันค่ะ ตะแคงมีดเห็นไหมคะ นอนนอนมีดเข้า นะคะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้น เดี๋ยวเอาไปลวกค่ะ ก็ทำอย่างนี้ไปจนเสร็จนะคะ จะ ให้เห็นระหว่างปลาหมึกที่ตะแคงมีดนะคะ ตะแคงมีด หั่น มันจะออกมาเนี่ยค่ะ มันจะเป็น แหลมๆขึ้นมา ถ้าเผื่อเราตั้งมีดตรงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเล็กจะดูยาก เขาก็จะออกมาตรงๆไม่สวยเห็นไหมคะ มันจะไม่แหลมเหมือนอันนี้ อันนี้คือวิธีหั่นปลาหมึกที่อาจารย์สอนป้าน้องมานะคะนะคะ เวลาเราจะลวกเนี่ย เรา อย่าลวกให้สุกมากนะคะ จะเหนียวสุกๆดิบๆ เพราะเดี๋ยวเราเอามาผ้าหรือมายำบีบมะนาวเข้าไป เขาจะสุกค่ะ มากเนี่ย นอกจากจะเหนียวแล้วยัง เอ่อ ไม่ค่อยอร่อยนะคะ ถ้าเผื่อสุกๆดิบๆ เขาโดนมะนาวโดนอะไรเนี่ย เขาจะมีรสหวานกลมกล่อมป้าน้องจะใช้น้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วก็เอาน้ำ ต้มปลาหมึกเนี่ยค่ะละลาย เพราะยำนี้ต้องสามรสค่ะ คือเปรี้ยวเค็มแล้วก็หวานค่ะ ถ้าเผื่อมีส้มเขียวหวานป้าน้องก็จะใส่ส้มเขียวหวานนะคะ ไม่ใช้น้ำตาลเลย กับข้าวทุกอย่างป้าน้องจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เนี่ยค่ะปลาหมึกที่เราหั่นแล้วก็ลวกไว้ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ แล้วก็ตะไคร้ผ้านี่จะใส่ตะไคร้เยอะหน่อยค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีใบสะระแหน่ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาค่ะ แล้วอันนี้ก็คือ น้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลโตนดเนี่ยค่ะ ละลายกับ น้ำต้มปลาหมึกก็จะเอาพริกขี้หนูกับหอมใส่นะคะ เอาน้ำมะนาวที่บีบไว้ราดคลุกทิ้งไว้ค่ะ เขาจะได้หอมนะคะ คลุกทิ้งไว้สัก ยังต่ำก็ สองหรือสามนาทีค่ะ นานกว่านั้นก็จะได้นะคะ คลุกทิ้งไว้ ให้ใส่นะคะ แล้วก็คลุก ตอนนี้เอาปลาหมึกใส่ค่ะ เอาแต่เนื้อก่อนน้ำอย่าเพิ่งนะคะ ค่อยๆเขี่ยเนื้อลงไปคลุก ให้ ไอ้น้ำน้ำมะนาวกับส้มจี๊ดเนี่ยค่ะเขาดับ กลิ่นแล้วก็เข้าในเนื้อปลาหมึกปลาหมึกนะคะ เขาจะได้ไม่คาว น้ำเอาไว้ก่อนค่ะ ไว้ใส่ที่หลัง ตอนนี้ก็เคล้าให้เข้ากันค่ะ เคล้าไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเข้ากัน ใบขิงนะคะ จะดับกลิ่นคาวเขาค่ะ คลุกทิ้งสักครู่นะคะกับน้ำปลาใส่ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แล้วคลุกให้เท่าเข้ากันนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วเอาน้ำตาลที่ละลาย ละลายน้ำไว้ใส่นิดนึงนะคะ แล้วชิม ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วชิมคลุกให้เข้ากัน อันนี้เขาเรียกพร่าปลาหมึกนะคะ ขี้เหล้า ให้ขี้เหล้ากิน <laughs> เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ ก็เติมค่ะ แต่อย่าลืมนะคะรสต้องกลางๆไม่จัดมาก เพราะทำอาหารให้คนกินเนี่ยจัดมาก นอกจากเรารู้ว่าเราจะกินเองกินจัดนะคะ ถึงทำ ไม่งั้นโดนตัดคะแนนค่ะตอนเรียน พร่าปลาหมึกนะคะ พร่าปลาหมึก เราต้องใส่ตะไคร้เยอะหนึ่งนิดหนึ่งป้าน้องใส่ใบขิง ดับกลิ่นคาวเขามันไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เพราะเวลาตักอาหารเนี่ย เราจะไม่ตักเยอะ มันไม่ไม่น่ากินค่ะ ไว้ในชามผสมนะคะ แล้วเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยนะคะ
หมึกเติมค่ะ
มากินผ้าปลาหมึกกันนะคะ วันนี้ป้าน้องอยากกินผ้าปลาหมึกป้าน้องไม่กินปลาหมึก ผ้ามานานแล้วบะ เพราะไขมันในเส้นเลือดสูงค่ะ ค่อนข้างกลัว วันนี้อยากกินก็เลยลองทำค่ะ ตามธรรมดาเป็นกับแก้มเหล้าก็ได้นะคะ หรือว่าเวลาที่เราไม่อยากกินอะไรเนี่ยมันเผ็ดๆเปรี้ยวๆมันก็ทำสวยงามก็ทำให้ มีชีวิตชีวานะคะอยากกิน สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะขอได้รับความขอบคุณค่ะ